ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพนะคะช่วงนี้คุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรยังอยู่กับท่านผู้ฟังค่ะเราจะไปคุยกันกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือดออกง่ายแต่หยุดยากกับคุณกนกวรรณ
ค่ะ
ชื่อว่าโรคฮีโมฟิเลีย
โอ้ น่าสนใจนะคะ
ค่ะซึ่งดิฉันเองได้มีโอกาสเรียนสัมภาษณ์สดเอาไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเชื้อเชิญท่านผู้ฟังไปติดตามดูว่าการเป็นผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียโรคเลือดออกง่ายแต่หยุดยากเนี่ยต้องมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตไหมค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพมากน้อยแค่ไหนอย่างไรขอเชิญท่านผู้ฟังพบกับคุณเอกวัฒน์
ค่ะ
สุวันทโรจน์ผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียโรคเลือดออกง่ายแต่หยุดยากไปติดตามเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นเป็นผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียหลายท่านไม่รู้จักว่าโรคนี้เป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อโรคฮีโมฟิเลียเนี่ยเป็นโรคเอ่อเลือดออกง่ายหยุดยากครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ถ้ามีอาการเลือดออกเลือดก็จะไหลไม่หยุดเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ย ขาด โปรตีนตัวหนึ่งที่จะมาทำให้เลือดแข็งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการเลือดออกได้ทั้งในข้อแล้วก็ในกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็จะเลือดออกในจุดสำคัญสำคัญเนี่ย ก็อาจทำให้เสียชีวิตได้หรือไม่ก็พิการ นะครับโรคนี้เนี่ยถ้าไม่มียารักษาไม่มียาไม่มียาที่เข้าไปช่วยทำให้เลือดหยุดเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเสียชีวิตได้ง่ายและโรคนี้เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ ก็จะรักษาไม่หายเป็นตั้งแต่เกิดจนจนเสียชีวิตเลย
โอ้เป็นตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตประทานโทษนะคะคุณเอกวัฒน์ป่วยเป็นโรคนี้มากี่ปีแล้วคะ
ครับ ก็ตั้งแต่เกิดเลยตอนนี้ก็สี่สิบปีแล้วฮะ
สี่สิบปีที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งแน่นอนล่ะแต่ก่อนเนี่ยไม่มีโครงการของสปสชสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่หลายคนพูดติดปากกันนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นสามสิบกว่าปีเนี่ยดูแลตนเองยังไง
เออเมื่อก่อนก็จะลำบากมากครับเพราะว่า ยาแล้วก็วิธีการรักษาของเราเนี่ยก็ก็ยังต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องไปรอ เออโรคนี้หัวใจสำคัญก็คือว่าพอมีอาการเลือดออกแล้วเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเลือดออกในข้อด้วย ผู้ป่วยจะทราบแล้วก็ถ้าเกิดเราได้ยาที่เข้าไปช่วยทำให้เลือดหยุดเนี่ย ก็จะทำให้ ลดความเสี่ยงของการพิการ หรือว่าเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มียาแล้วโรงพยาบาลก็ไม่ค่อยจะรู้จักโรคนี้ การเดินทางไปจากไปโรงพยาบาลที่รู้เมื่อก่อนก็จะเป็นเฉพาะโรงพยาบาลแพทย์โรงเรียนแพทย์ ซึ่งก็ใช้เวลาในการรอแพทย์รอยาส่วนใหญ่ผู้ป่วยเนี่ยอายุในวัยผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะพิการ หรือไม่ก็ก็ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
เอออย่างอย่างที่บอกว่าเลือดออกในข้อ มัน
ครับ
เราจะดูยังไงอะคะมีวิธีสังเกตไหมคะ
เออถ้าสังเกตภายนอกนี่อาจจะอาจจะสังเกตได้ลำบากนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ย สังเกตภายนอกเนี่ยอาจจะยากผู้ป่วยจะเป็นคนรู้คือมันจะเริ่มจากตึงๆนะครับเริ่มขยับข้อตรงนั้นได้ค่อนข้างลำบากขึ้น
ค่ะ เหมือนข้อขัดข้อตึงแบบนี้ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนคนปกติไปชนนู่นชนนี่ก็มีอาการบวม แต่ว่าคนคนที่เป็นฮีโมฟิเลียเนี่ยเลือดก็จะไหลออกไปเรื่อยๆจนจนข้อนั้นแข็งแล้วก็ขยับไม่ได้พอถึงจนเนี้ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเริ่มปวดแล้วคราวนี้ดูจากภายนอกจะรู้แล้วเพราะว่าอาจจะมีอาการแดง
ค่ะ
ข้อจะอุ่นแล้วก็บวมเต่งขึ้นมาเริ่มขยับไม่ได้แล้วแล้วก็จะปวดมาก
ค่ะ แนวทางในการรักษาทำยังไงคะถ้าเลือดออกแบบนี้
ครับ เออถ้าเลือดออกอย่างนี้เนี่ยก็ต้องฉีด ฉีดยาเข้าเส้นเลือดนะฮะ
ค่ะ
เออซึ่งยาตัวนี้เนี่ยก็มีวิวัฒนาการมาเมื่อก่อนเนี่ยมันคือสารสกัดจากเลือด นะครับเราเรียกว่าน้ำเหลืองนะฮะน้ำเหลืองที่ที่ที่สภากาชาดก็สามารถผลิตได้
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าเออเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีที่แล้วเนี่ย เออ สารสกัดจากเลือดตัวนี้เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงกับโรคติดเชื้อทางเลือดทั่วๆไป
อย่างเช่น
ก็มีตั้งแต่ เอช ไอ วี บ้างตับอักเสบต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เออผู้ป่วยใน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  ยุคสมัยนั้นเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยก็จะมีความเสี่ยง ที่จะติดเชื้อจากทางเลือดเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะว่า บางคนเนี่ยจะต้องให้ผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบของเลือดตัวนี้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งสองถึงสามครั้ง
ค่ะ
แล้วจากผู้บริจาคเนี่ยสิบถึงยี่สิบคน เพราะนั้นก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควร
ค่ะ
เอ่อจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเอ่อย้อนหลังไปสักสิบปีเนี่ยวิวัฒนาการยาก็ดีขึ้นก็เขาสามารถฆ่าเชื้อ เอช ไอ วี ได้ตับอักเสบได้ซึ่งก็เป็นยาตัวปัจจุบันที่ทางเอ่อโครงการบัตรทองเนี่ยครับใช้ใช้ให้กับผู้ป่วยฮีโมฟิเลียก็ถือว่าเป็นยาที่ปลอดภัยที่สุดในในในปัจจุบันที่ในทั่วโลกเขาใช้กันอยู่
ค่ะ ค่ะคลับคล้ายคลับคลาเหมือนเคยไปฟังแถลงข่าวเขาเรียกว่า factor แปด factor เก้าอันนี้ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ factor แปดครับ
อันนี้เนาะ ค่ะเอ่ออย่าง ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเวลาที่ไปหาหมอค่าใช้จ่ายของเราเป็นยังไงบ้างอะคะ
เออค่าใช้จ่ายเมื่อก่อนเนี่ยผู้ป่วยก็ต้องออกเอง
ค่ะแพงไหมคะ
นะครับก็ เออเมื่อก่อนถ้าใช้ถ้าใช้ของสภากาชาดที่ผมบอกเป็นน้ำเหลืองนะครับหรือเราเรียกว่า cryoprecipitate เนี่ย
เป็นน้ำเหลืองค่ะสารสกัดมา ค่ะ
ก็ราคาจะไม่แพงมาก เอออยู่เป็นหลักเป็นหลักร้อยถึงเป็นหลักพันนะครับ
ค่ะ
เออแต่พอ เป็นยาตัวเนี้ยยาที่ชื่อ factor แปดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นยาที่จะต้องนำเข้ามาเนี่ยค่าใช้จ่าย ค่อนข้างสูง เพราะว่าหนึ่งขวดเนี่ยเอ่อผู้ป่วยหนึ่งขวดห้า เออหนึ่งขวดนี่จะเฉลี่ยตกประมาณ สองพันห้าร้อย บาท
ปริมาณเยอะไหมคะกี่มิลลิกรัมหรือว่ากี่เขาเรียกอะไรมิลลิลิตรใช่
เออปริมาณเนี่ยประมาณสิบมิลลิกรัม
โอ้ยก็นิดเดียวเนาะ
นิดเดียวครับแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยจะต้องใช้ตามน้ำหนัก
ค่ะ
คือถ้าน้ำหนักเยอะก็อาจจะต้องใช้ยาเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วถ้าอาการเลือดออกเยอะ ก็ต้องใช้ยาเยอะขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสัมพันธ์ไปกับกับอาการของโรคด้วยปริมาณยา
ภาระ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยผมอาจจะต้องใช้ถึงสี่ขวดต่อหนึ่งครั้งของการเลือดออก
โอ้ ตามน้ำหนักเราด้วยใช่ไหมคะอืม
ก็ตก หมื่นหนึ่ง นะฮะต่อครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
นั่นก็ถือว่าเป็นโรค เป็นโรคค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็เป็นโรคที่ผู้ป่วยจะต้องดูแลตัวเอง ค่อนข้างดีคือจะต้องรู้ตัวแล้วก็รีบให้ยา
ค่ะ
ให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ไปหยุดอาการเลือดออกนั้น
ปัจจุบันนี้คนป่วยเยอะไหมคุณเอกวัฒน์ที่เป็นฮีโมฟิเลียเลือดออกง่ายแต่หยุดยากเนี่ยค่ะ
เออ เออตอนนี้เนี่ยที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ทั่วประเทศนะคะค่ะ
ทั่วประเทศ ครับ
สมาชิก หนึ่งพันห้าร้อย คนก็คือเข้ามาใช้สิทธิ์สปสช.บัตรทองนี่ไหมคะที่ลงทะเบียนไว้
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่เนี่ยใช้สิทธิ์ของเอ่อบัตรทองก็จะมีบางส่วนที่มีสิทธิข้าราชการซึ่งก็น้อยมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิทธิประกันสังคมซึ่งสิทธิประกันสังคมเนี่ยก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยาตัวนี้อย่างเต็มที่
ค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าทางบัตรทองเนี่ย ของสปสชเนี่ย เป็นโครงการเฉพาะขึ้นมาสำหรับโรคฮีโมฟิเลียเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการช่วยเหลือของเขาเนี่ยเลย
ค่ะ
เลยครบทุกมิติของของการดูแลผู้ป่วย คือเริ่มตั้งแต่พอรู้ว่าโรคนี้เนี่ย
โอ้
จะต้องรักษาให้เร็วฉีดยาให้เร็วแล้วผู้ป่วยรู้เป็นคนที่จะบอกได้ว่าตอนนี้เลือดออกแล้วนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสามารถให้ผู้ป่วยเนี่ยเอายาไปไว้ที่บ้านได้
โอ้ ไม่อันตรายเหรอคะ
เมื่อสมัยก่อนนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เมื่อสมัยก่อนผมจำได้เลยว่าคุณพ่อผมเคยขอ ยาไอ้น้ำเหลืองเนี่ยมาฉีดที่บ้าน
ค่ะสารสกัดจากน้ำเหลืองค่ะ
ครับไม่มีโรงพยาบาลไหนให้เพราะเขาไม่คิดว่าผู้ป่วยจะสามารถฉีดยาได้
อืม
เอง
ค่ะ
แต่ว่าพอมีโครงการนี้เนี่ยเราเริ่มจาก มีเครือข่ายผู้ป่วย
ค่ะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสร้างเครือข่ายผู้ป่วยขึ้นมาแล้วก็ให้พยาบาลแพทย์สอนผู้ป่วยฉีดยาเอง แล้วผู้ป่วยก็เริ่มสอนผู้ป่วย ให้รู้จักวิธีการฉีดยาดูแลตัวเอง จนกระทั่งเอ่อ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เอายาไว้ที่บ้านได้และคุณภาพชีวิตเขาก็ดี เพราะพอเขารู้สึกตัวว่ามีอาการเลือดออกเขาก็สามารถฉีดยาเองได้เลยที่บ้านเลย
ค่ะโอ้น่าสนใจเอ่อกว่าจะเกิดเป็นเครือข่ายผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียรวมตัวกันยากไหมคะที่มาที่ไปเป็นยังไงรบกวนเล่านิดนึงนะคะ
ครับ โอ้ ก็ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเออต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนนี้ต่างคนต่างอยู่
เอออยู่ปวดตรงไหนยังไงก็อยู่ค่ะ
แต่ละครอบครัวก็ดิ้นรนสู้กันเอง
ค่ะ
เอ่อพอมีโครงการนี้เนี่ยบวกกับเรามีมูลนิธิโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟิเลียแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็มีคุณหมอศาสตราจารย์แพทย์หญิงภัทรพร เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิแล้วก็ เกิดชมรมขึ้นมา แล้วเราก็คิดว่าถ้าจะมีชมรมแล้วเนี่ย ถ้าจะต้องให้ผู้ป่วยเดินทางมากรุงเทพเนี่ยคงไม่ดีแน่ๆก็เลยไปตั้งเครือข่ายที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ค่ะ
เอ่อภาคตะวันภาคใต้แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ที่ภาคตะวันออกเนี่ย แล้วเราก็เลยมีภาคกลางเพิ่มขึ้นด้วยที่ที่แถวเอ่อภาคกลางตอนบน
ค่ะ
เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสะดวกในการที่จะทำเครือข่าย รวมตัวกันในแต่ละภูมิภาคเขาก็จะเขาก็จะเดินทางกันง่ายแล้วก็มีมีมีปัญหาที่คล้ายๆกันในใน
ค่ะ
ในไลฟ์สไตล์ของแต่ละแต่ละพื้นที่
แต่ละคนแต่ละพื้นที่อืมเหมือนคล้ายๆเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนไหมคะคุณเอกวัฒน์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน
เนาะต้องพูดแบบนี้แหละเออเพื่อนช่วยเพื่อนเราเป็นแบบนี้เรารู้ว่าถ้ามันปวดปวดตึงๆเลือดออกในข้อแล้วนะจะดูแลยังไงคนป่วยดูแลกันเองหัวอกเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
พูดภาษาเดียวกัน
ใช่
เห็นอกเห็นใจกันรู้เรื่อง
ครับ
และรู้ว่าจะดูแลตนเองยังไง
ก็ช่วย ช่วยทำให้ครอบครัวที่มีลูกเป็นฮีโมฟิเลียเนี่ยสบายใจขึ้นคือคือคือไม่แบบว่าตกใจมากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถ้ารู้ว่าลูกเป็นฮีโมฟิเลียเนี่ยไม่รู้จะหันไปหันหน้าไปคุยกับใคร
ค่ะ ตกใจเลยใช่ไหมคะเอ้ยจะเป็นยังไงเลือดออกตรงไหนยังไงสมองแขนข้อ
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะคิดว่าเด็กคงอายุสั้นแน่ๆ หรือเพราะว่าเออเป็นโรคแบบนี้โรคประหลาดแต่ปัจจุบันเนี่ยความรู้อะไรมันทั่วถึงแล้วก็มีเครือข่ายผู้ป่วย
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีโรงพยาบาลที่เป็น center ที่รู้เรื่องโรคฮีโมฟิเลียแล้วก็สามารถที่จะ เอ่อดูแลผู้ป่วยได้เนี่ย โดยทางสปสช.ร่วมกับทาง เอ่ออาจารย์อำไพวรรณที่โรงพยาบาลรามาเนี่ย
ค่ะ
ก็ช่วยกันทำโรงพยาบาลเครือข่ายของเราเนี่ยปัจจุบันก็มีห้าสิบแห่งทั่วประเทศ
โอ้พอยกตัวอย่าง
ที่เป็นศูนย์ฮีโมฟิเลีย
ค่ะพอยกตัวอย่างสักชื่อสองชื่อได้ไหมคะพอจำได้ไหมคะที่ไหนบ้าง
แล้วก็ คือโรงพยาบาลแพทย์ทั่วประเทศนี้ได้แน่ๆ
ได้เลย
โรงพยาบาลใหญ่ๆเช่นศิริราชจุฬารามาพระมงกุฎ เอ่อถ้าต่างจังหวัดโรงโรงพยาบาลแพทย์ใหญ่ๆก็ขอนแก่นเชียงใหม่
ค่ะ
นะครับ
หาดใหญ่ได้แน่นอนนะคะ
ก็ได้แน่นอนนะโรงพยาบาลแพทย์ครับ
ค่ะ มหาราชโคราช
ใช่ครับได้
ที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเออในแต่ละจังหวัดนะคะจะมีเขาก็มีช่องทางพิเศษไหมคุณเอกวัฒน์อย่างเช่นเจอคนที่เป็นผู้ป่วยฮีโมฟิเลียให้ไปห้องนี้เหมือนกับโรคหลอดเลือดสมองสำหรับ
ครับโรงพยาบาลศูนย์ ครับ ใช่ครับ ครับ
ผู้ป่วยอย่างเงี้ยเป็นแบบนั้นไหมคะ
ตอนนี้เราก็พยายามพยายามจะทำลักษณะนั้นเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ทุกโรงพยาบาลเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยเนี่ย เอายามาฉีดเองที่บ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นการลดอัตราการที่จะต้องไปแอดมิดโรงพยาบาลหรือจะต้องไปในลักษณะของฉุกเฉินเนี่ยไปได้มากเลย
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยพอเจ็บก็เจ็บมากก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องไปเข้าขั้นตอน
ไปละอืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอฉีดยาเองที่บ้านเนี่ย เขาสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งดูแลตัวเองดีเขาก็อาจจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลย เออเขาก็จะไปรับยาหรือไม่ก็ไปเช็คตรวจสุขภาพร่างกายปีละ สองถึงสาม ครั้ง
ค่ะ
เท่านั้นเองครับ
ที่ อ๋อแค่นี้เองที่ที่บอกว่าสปสชหรือว่าบัตรทองนี่ดูแลทุกมิติเขาดูแลอะไรบ้างคะนอกเหนือจากการให้ factor แปดหรือว่ายาตัวนี้เอาไปเก็บไว้ที่บ้านก็ได้เวลามีอาการสามารถฉีดเองได้ด้านอื่นๆ
ครับ
ที่เขาดูแลในโครงการนี้ค่ะ
ก็จริงๆมีสำคัญที่สุดก็คือยานะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการที่ที่ให้ยามาไว้ที่บ้าน สร้างเครือข่ายโรงพยาบาลซึ่งอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยรู้จักโรคฮีโมฟิเลียเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็เครือข่ายผู้ป่วย แล้วก็มีโครงการที่เป็น emergency สำหรับผู้ป่วยฮีโมฟิเลียด้วยเพราะเนื่องจากว่าเป็นโรคค่าใช้จ่ายสูง
ค่ะ
ยาไปที่ไปให้ที่บ้านเนี่ยเหมือนจะเป็นยาที่ช่วย ในอาการเบื้องต้นเท่านั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์ชน
โอ้
หรือว่าเลือดออกในจุดสำคัญสำคัญของร่างกายอย่างเช่นสมองเนี่ยหรือในช่องท้องเนี่ยซึ่งเสี่ยงกับชีวิตเนี่ยทางสปสช.เองก็มีเงินอีกส่วนหนึ่งที่กันไว้สำหรับ emergency เนี่ย
ค่ะ
อีกครั้งละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
เพื่อที่จะ
สำหรับที่เงินตัวนี้จะสามารถเข้ามา ช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันทีเลย
โอ้ ดีมากไหมคะโครงการนี้ในความรู้สึกของคุณเอกวัฒน์นะคะ
ครับ ใช่ครับ ดีครับแล้วโครงการนี้เนี่ยก็ ทางสปสช.เองก็ มีบัตเจตที่เข้ามาช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ยาเพิ่มขึ้นทุกปีด้วย
ค่ะ
เพราะเห็นเลยว่าหลังจากมีโครงการนี้เนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยลดอัตราการการเลือดออก รุนแรงแล้วก็ลดอัตราการแอดมิทที่โรงพยาบาลคุณภาพชีวิตดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นแทนที่จะใช้ เงินเยอะกลับกลายจะเป็นการประหยัด งบประมาณของรัฐบาลด้วยซ้ำ
ค่ะอย่างอย่างยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นถ้าเลือดออกในสมองเนี่ยยังไงก็ต้องผ่าไหมคุณเอกวัฒน์เนาะ
ครับ โอ้ใช่ก็ก็พยายามเราพยายามหลีกเลี่ยงที่จะที่จะผ่าตัดมากๆเราโรคโรคฮีโมฟิเลียนะครับเพราะว่า ถ้าจะต้องมีการผ่าตัดแล้วเนี่ย ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก
ค่ะต้องเตรียมยาเตรียมสุขภาพทีนี้ต้องมาดูกันแล้วแหละว่าผู้ป่วยหรือว่าท่านผู้ฟังที่อาจจะมีลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคนี้ในฐานะที่คุณเอกวัฒน์เองก็เป็นผู้ป่วยแต่โอ้โหดูแลสุขภาพมาในขณะที่ปีนี้ย่างเข้าอายุสี่สิบปีแล้วเนี่ย
ยากมากนะ ใช่ครับ ครับ สี่สิบนะครับ
ต้องดูแลตัวเองอย่างอย่างดีมากๆเลยแนะนำหน่อยค่ะถ้ามีญาติตัวเองป่วยอยู่สำหรับฮีโมฟิเลียต้องดูแลตนเองยังไงบ้างคะ
ครับ เอออันดับแรกคงต้องเอ่อพึ่งคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ค่ะตอนเด็กๆใช่ไหม
เอออย่างผมเนี่ยโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
เออแล้วก็ ไปโรงพยาบาลที่สามารถวินิจฉัยโรคนี้ได้
ค่ะ
นะครับเออเด็กที่เป็นฮีโมฟิเลียเนี่ยสังเกตง่ายๆทารกที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเขามีจ้ำเขียวขึ้นง่ายตามตัวมากเลยแค่อุ้ม พอวางลง
อุ้มก็เขียวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะมีจ้ำเขียวขึ้นตามตัวตามรอยมือที่อุ้มเลย
โอ้ยโบราณบอกว่าพลายย้ำนะเดี๋ยวฉันจำได้อยู่อีสานเขาพูดแบบนี้คุณเอกวัฒน์แต่
นะครับ อะไรประมาณนั้นใช่ครับเคยได้ยินมาเหมือนกันฮะ
ประมาณนั้นใช่ไหม เออถ้าอีสานทางเหนือนี่แบบอุ้ยไม่มีอะไรหรอกพลายย้ำแต่ไม่ควรนิ่งนอนใจใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ควรนิ่งนอนใจครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าเอออุ้มนิดหน่อยก็เลือดก็ก็มีช้ำเขียว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ ขึ้นเป็นจ้ำๆที่หลังหรือตามแขนขาหรือตามตำแหน่งที่อุ้มเนี่ยครับอย่างนี้ก็ก็ก็ควรที่จะพาไป ตรวจตามโรงพยาบาลแพทย์ โรงเรียนแพทย์โรงเรียนแพทย์ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อทุกที่เนี่ยสามารถตรวจได้ละ นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อก็ไปตรวจดูว่าเด็กคนนี้เนี่ย เอ่ออาจจะมีความเสี่ยงกับการเป็นโรค เอ่อเลือดออกง่ายซึ่งโรคฮีโมฟิเลียเนี่ยจริงๆผมอาจจะพูดข้ามไปนิดนึงว่ามันมีหลายระดับด้วย
ค่ะ
มันมีขั้นรุนแรงปานกลางแล้วก็รุนแรงน้อย
ค่ะ
ถ้าเป็นรุนแรงมากเนี่ยก็ลักษณะอย่างผมคือไม่จำเป็นต้องกระแทกอะไรหรือไปไปกระทบกระเทือนอะไรก็มีเลือดออกได้เอง
อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นรุนแรงน้อยเนี่ยอันนี้เขาก็คุณภาพชีวิตใกล้เคียงคนปกติมาก
เล่นกีฬาได้อะไรได้ซนตามปกติของวัยเด็กได้แต่ต้องระมัดระวังอืม
เล่นกีฬาได้แต่ต้องระวัง ครับ ใช่ ถ้ามีผ่าตัดอย่างเงี้ยเขาจะต้องรู้ตัวว่าเขาเนี่ยจะต้องมียาพวกนี้อยู่
ค่ะต้องเตรียมพร้อมเลยค่ะ
ครับใช่ต้องเตรียมพร้อมครับ
อ่าอันนี้ก็คือแนวทางในการดูแลอาหารการกินเป็นยังไงบ้างคะ
เออ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นว่าถ้ามี
เบื้องต้นเท่านั้นเอง
ลูกเป็นลูกมีลักษณะอาการแบบนี้ก็ควรพาไปตรวจส่วนวิธีการเลี้ยงเด็กที่เป็นฮีโมฟิเลียเนี่ยก็อาจจะต้อง ใส่ใจเขาในเรื่องของ พฤติกรรมแล้วก็ทางด้านจิตใจเขาค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายเด็กฮีโมฟิเลียจะเป็นแต่ผู้ชาย
อ๋อผู้หญิงไม่เป็นเหรอคะ
ผู้หญิงไม่เป็นเออผมลืมบอกไปคือว่ามันจะถ่ายทอดทางโครโมโซม
อ๋อ
X
X ที่เป็นโครโมโซมเด่นของผู้ชาย
ใช่ใช่ครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เออจะมาคุณแม่จะเป็น carrier คุณแม่นี่จะเป็นปกติเลย
ค่ะเป็นแค่
เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
อันนี้พอมีลูกที่เป็นฮีโมฟิเลียเนี่ย เออ มันก็จะเป็นหนึ่งในห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งต่อห้าสิบของลูกผู้ชาย
ค่ะ
นะครับที่จะเป็นไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครึ่งครึ่งถ้าเกิดมีลูกชายเนี่ยก็มีความเสี่ยงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นฮีโมฟิเลีย นะครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ปรึกษาแพทย์ได้นะอืม
งั้นก็จะจะเป็นเฉพาะผู้ชายที่เป็นฮีโมฟิเลียซึ่งก็จะค่อนข้างสวนทางกับพฤติกรรมเด็กผู้ชายที่ซนชอบเล่น
ซนอืมผาดโผนค่ะ
ลาดโผนนะครับก็จะเด็กฮีโมฟิเลียก็จะถูกห้ามไปซะทุกเรื่อง
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็กลัวว่าลูกจะเป็นอันตราย ก็ต้องใช้ศิลปะในการเลี้ยงลูกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงให้เขาไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าถูกถูกควบคุมมากจนเกินไปก็จะกลายเป็นความเครียดนะฮะก็ต้องพยายามหากิจกรรมทางออกที่ที่เหมาะสำหรับเด็กฮีโมฟิเลียอย่างเช่นวาดภาพ
ค่ะ
เอ่อเล่นกีฬาก็อาจจะเป็นว่ายน้ำอะไรพวกนี้นะฮะ
ก็ดูที่ไม่กระแทกนะไม่กระทบกระทั่งกระเทือนเยอะมากมายเท่าไหร่
หาเลือกกิจกรรมที่เหมาะ ใช่ครับ
ทีนี้
ใช่ครับ
การใช้ชีวิตของผู้ป่วยฮีโมฟิเลีย สามารถที่จะมีครอบครัวแต่งงานแต่งการมีบุตรมีอะไรได้ไหมคะสำหรับเพศชายที่เป็นผู้ป่วยอะค่ะ
ได้ครับเออผู้ป่วยเนี่ยจริงๆก็สามารถเรียนแล้วก็เอ่อทำกิจกรรมอะไรทุกอย่างได้เหมือนเด็กปกติเลยแล้วก็โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีอาชีพ เอ่อที่เหมาะสมกับโรคฮีโมฟิเลียได้นะครับ
ทำมาหาเลี้ยงชีพได้ ค่ะ
เอ่อถ้าจะสมรสแล้วก็มีบุตรเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรจะมีบุตรชาย เพราะว่าถ้ามีบุตรชายปุ๊บเนี่ยโรคฮีโมฟิเลียก็จะหายไปเลย
โอ้เหรอคะ
ครับ
เลือกเพศ
ครับก็เราแนะนำว่าพยายาม
ค่ะ
ที่จะมีลูกชายถ้ามีลูกชายหายเลยถ้ามีลูกสาวลูกสาวก็จะเป็น
ค่ะ
carrier
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขามีลูกก็คือมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยง
ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะมีลูกชาย ที่เป็นฮีโมฟิเลีย
ค่ะซึ่งสูตินรีแพทย์จะให้คำแนะนำเนาะ
นะครับตรงนี้เราก็ ครับ
ในส่วนนี้ที่จะ
ครับ
ตั้งครรภ์ต่างๆแหม น่าสนใจนะหลายๆท่านถ้ามีลูกมีญาติมีใครก็แล้วแต่ถ้ายังไม่เข้ากับเครือข่ายของผู้ป่วยที่คุณเอกวัฒน์พูดถึงพอจะมีเบอร์โทรหรือว่าอะไรยังไงให้ท่านผู้ฟังได้โทรไปสอบถามไหมคะหรือว่าสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์เขาก็ให้ข้อมูลได้
ครับ หนึ่งสามสามศูนย์ได้เลยครับหนึ่งสามสามศูนย์ได้เลย
อ๋อดีเลยดีเลยหนึ่งสามสามศูนย์
อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราก็ต้องขอบคุณสปสช.เช่นกัน เพราะหนึ่งสามสามศูนย์นี่ช่วยได้เยอะมาก
ค่ะ ตอบได้ทุกปัญหาใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ครับแล้วก็ช่วยทำให้ผู้ป่วยบางทีกังวลไม่แน่ใจเรื่องสิทธิ์ตัวเอง เอ่ออะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางคนไม่รู้นะฮะว่า
ค่ะ
ตัวเองใช้สิทธิ์ เอ่อบัตรทองอยู่พอไปทำงานเข้า ก็ไม่ได้สิทธิ์บัตรทอง
ประกันสังคมไหมไม่ได้สิทธิ์บัตรทอง
โดยไม่รู้ตัวเงี้ยครับก็รีบโทรหนึ่งสามสามศูนย์ก่อน
ค่ะ เพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์ของเราแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะสามสิบบาทบัตรทองเนี่ยบริการบริการชั้นสองยาชั้นสองยาไม่ค่อยมีมาตรฐานยังไงหรือเปล่าคุณเอกวัฒน์ที่สัมผัสมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยเออ ผมคิดว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ของสปสช.เนี่ยสำหรับโรคฮีโมฟิเลียนะฮะ
ค่ะ
ดียาที่ใช้เนี่ยเทียบเท่ากับสิทธิข้าราชการ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ดีกว่าประกันสังคมแน่นอน
ค่ะ
นะครับดีกว่าดีกว่าประกันสังคม
เพราะเขายังเบิกไอ้ factor แปดนี้ไม่ได้ใช่ไหมค่อนข้างที่จะลำบากอยู่
ใช่ครับใช่ใช่เพราะเขายังไม่มีโครงการหรือว่ามีการสนับสนุนทั้งในด้านของมิติของเครือข่ายผู้ป่วยหรือแม้แต่โรงพยาบาลเครือข่ายที่ที่ที่จะรู้จักโรคฮีโมฟิเลียหรือดูแลโรคฮีโมฟิเลียได้
ค่ะ
คือสปสช.นี่เหมือนเป็นต้นแบบของการดูแลรักษาโรคฮีโมฟิเลียครับของทุกของทั้งสามสิบเลยเพราะข้าราชการก็ไม่มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เป็นค่าใช้จ่ายสูงนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่า ระบบหลักประกันสุขภาพก็สามารถที่จะดูแลในส่วนนี้ได้มีคนที่ไปใช้บริการเลยแหละมายืนยันให้ท่านผู้ฟังและ หลายๆท่านได้รับทราบว่าเชื่อมั่นได้ในคุณภาพมาตรฐานการให้บริการในระบบหลักประกันสุขภาพนะคะเสียดายเวลาค่ะไล่หลังมาเต็มที่สั้นๆฝากถึงผู้ฟังนิดนึงค่ะคุณเอกวัฒน์เชิญค่ะ
ครับก็เอออยากจะให้ สำหรับคนที่รู้จัก เออ อาจจะเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนที่ อาจจะมีลูกอย่างที่ผมบอกไปว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเอ่อโรคฮีโมฟิเลียนะครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างที่กล่าวไปตอนต้นเนี่ยก็ สามารถที่จะไปเช็ค ดูว่าลูกหลานของเราเนี่ยเป็นฮีโมฟิเลียหรือเปล่าเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้เรามีเครือข่ายทางผู้ป่วยแล้วก็แพทย์ที่รู้เรื่องโรคฮีโมฟิเลียมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะมาช่วยทำให้เอ่อ ทุกท่านเนี่ยเลี้ยงลูกหลานได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
ค่ะ
มียาแล้วก็มีเอ่อ บุคลากรทางการแพทย์ที่รู้เรื่องในนี้ในเมืองไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น งั้นก็คิดว่าไม่ต้องกังวลและโครงการของสปสช.เนี่ย ก็ดีขึ้นทุกปี แล้วก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเอ่อไม่ต้องพิการหรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้นะครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณกนกวรรณ
อ๋อ ถือว่าได้ข้อมูลนะคะ แล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ฟังด้วยสำหรับคนที่จะไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ใกล้ใกล้ชิดหรือว่าเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยโรคนี้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็โดยอย่างยิ่งที่คุณเอกวัฒน์บอกว่าถ้าไปอุ้มเด็กแล้วเจอเป็นจ้ำเขียวๆเนี่ย
นะคะ อ่า อ่า
ต้องรีบไปตรวจเลย
ใช่
นะต้องฝากท่านผู้ฟังถ้าหากว่าอุ้มเสร็จไม่ใช่แบบประเภทเฮ้ยพลายย้ำหรือเปล่า
ค่ะ อืม
มีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่านะคะซึ่งเรื่องราวดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณทางสปสช.ที่สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูเวลาแล้วเดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งฟังข่าวต้นชั่วโมงจากทางสำนักข่าวไทยก่อนนะคะวันต่อๆไปก็จะมีเรื่องราวดีๆจากสปสช.มาพูดคุยกันกับคุณผู้ฟังพักครู่หนึ่งค่ะ